เมื่อไรเข้ามา
มีต้นโซโล่กลางครับตรงนี้เป็น key A minor เริ่มต้นด้วย สาย3ช่องที่5 pull off ช่องที่4แล้วก็ hammer on มา5เหมือนเดิมครับ5คือ5 4 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่7ลงมา5 4 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่5ลงไป hammer on pull off 5 4 5เหมือนเดิมครับ ขึ้นมาสาย4ช่องที่3ลงมาสาย3ช่องที่5เหมือนเดิมครับ5 4 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่7อีกครั้ง ลงไปเหมือนเดิมครับ5 4 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่5ลงไปเหมือนเดิมครับ5 4 5ขึ้นมาสาย4ช่องที่3เดิมครับ5 4 5มาสาย4ช่องที่5จากนั้นมาข้างใน สาย2ช่องที่13รอบช่องที่12แล้วก็ hammer on มา13อีกเหมือนเดิมครับ รอบมาก่อน ที่มาสาย3ช่องที่12ลงไปสาย2ช่องที่13 pull off ช่องที่12 hammer on มา13ที่มาสาย3ช่องที่14ลงมาสาย2ช่องที่15 pull off มาช่องที่14นะครับมา on กลับมาช่องที่13เหมือนเดิมครับ ลงมาสาย1ช่องที่17ลงมา สาย2ช่องที่13 off มาช่องที่12 hammer on มา13เหมือนเดิมครับ สาย3ช่องที่14ลงมาสาย2ช่องที่14 15 7ดันเสียง